สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้ของยุนะคะ วันนี้ Yula Sweden นะคะ ก็จะมีข้อแนะนำดีๆ สิ่งที่ควรทำตอนเช้า ที่เราควรจะเริ่มทำก่อนนั้นมีอะไรบ้างนะคะ จะทำให้ชีวิตของเรานั้นก้าวเร็วกว่าคนอื่นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหลังตื่นนอนนั้น เราเชื่อว่าทุกคนได้มีกิจกรรมมีอะไรทำหลายๆอย่างเนาะเราสังเกตดูว่าถ้าเกิดเราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยเราหยิบทำอะไรก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีข้อแนะนำดีๆเนาะมาฝากทุกคนนะคะ ก็คือเรื่องแรกนะคะที่เราควรจะทำในตอนเช้านะคะ ก็คือไม่ควรจับโทรศัพท์ก่อน ถ้าไม่มีข้อความหรือว่าคอขาดบาดตายสำคัญเนาะเราก็ยังเอาโทรศัพท์ชาร์จไว้ที่แป้นชาร์จ หรือว่าเอาไว้ห่างๆตัวเองเลยนะคะ ในปัจจุบันนะคะหลังตื่นนอนเนาะเชื่อว่าสิ่งแรกที่ทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยหยิบทันทีเลยคงไม่พ้นโทรศัพท์ iPad อะไรต่างๆเนาะเช็คข้อความเช็คแชทเช็คอีเมลอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ หากเปลี่ยนเป็นการไม่จับโทรศัพท์มือถือเนี่ย และก็ลุกไปทำกิจกรรมอื่นๆก่อนในตอนเช้า จะทำให้เรานั้นโฟกัสกับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ อีกทั้งยังได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์เพิ่มเติมด้วยเนาะ ถ้าเกิดอย่างที่บอกค่ะ ถ้าไม่มีข้อความจากคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องหรือที่ทำงานที่มันแบบสำคัญสำคัญเนาะ เราก็ไม่ควรจับโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการดื่มน้ำค่ะ อันนี้ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าการดื่มน้ำนั้นหลังจากที่เราตื่นนอนเนาะทุกเช้าจะช่วยให้การดีท็อกของร่างกายเนี่ย ดีขึ้นนะคะ โดยน้ำจะเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้ของเสียถูกขับถ่ายออกมาจากร่างกายนั่นเองนะคะ หากเราได้ขับถ่ายในตอนเช้าเป็นประจำทุกวันนะคะ ก็จะช่วยให้เรานั้นร่างกายมีความกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเป๋าตื่นตัวมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในเรื่องต่อไปนะคะก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะคะ การออกกำลังกายในตอนเช้าเป็นวิธีที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ การออกกำลังกายจะช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ มีความกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเป๋าสดใส ทั้งยังช่วย ให้ร่างกายนั้นแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ ตั้งเป้าหมายค่ะ การกำหนดเป้าหมายช่วยให้เรานั้นมีทิศทางและก็มุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งต่างๆให้สำเร็จนะคะ การใช้เวลาสักครู่หนึ่งหลังตื่นนอนเนาะเพื่อตั้งเป้าหมายสำหรับวันนั้นจะช่วยให้เรานั้นรู้สึกมีพลังและก็มีเขาเรียกอะไรมีเป้าหมายมีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการวางแผนนะคะ การวางแผนจะช่วยให้เรานั้นบรรลุเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ การใช้เวลาสักครู่นะคะ หลังตื่นนอนเนาะเพื่อที่จะวางแผนสิ่งต่างๆในแต่ละวัน จะช่วยให้เรานั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งดีๆที่ยุนำมามอบให้ทุกคนในวันนี้นะคะ สิ่งที่ควรทำหลังตื่นนอนนะคะ ถ้าเกิดใครที่ ใครที่ยังไม่ทันฟังแบบว่าไม่จบหรือว่าติดค้างอะไรก็สามารถที่จะย้อนฟังคลิปเริ่มต้นได้หลายๆ ครั้งเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะใช้เวลาหลังตื่นนอนให้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็มีผลสำเร็จมีความเขาเรียกอะไรนะมีความ ตรงต่อเวลากับการทำกิจวัตรประจำวันหลังตื่นนอนของคุณเนาะว่ามีอะไรบ้างที่ควรทำแล้วก็ไม่ควรทำแต่ไม่ได้บอกนะคะว่าการจับโทรศัพท์หรือว่าการดื่มน้ำหรือว่าอะไรนี่เป็นสิ่งที่ผิดนะคะว่าคุณจะทำอะไรก่อน แต่ว่าถ้าเกิดเราทำได้ถูกวิธีนั้น จะทำให้ ผลดีๆนั้นส่งผลต่อสุขภาพจิต และก็สุขภาพกายของคุณทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ยูก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ